หกนาฬิกาสี่สิบสองนาทีพูดแล้วมันขึ้น ขออนุญาตเถอะ มาดูเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งที่ต้องพยายามจะนำเสนอ
ค่ะ
ไอ้แตรสามช่านี่ไม่จบจริงๆ
อา
เมื่อวานนี้เพจสถานีหนองคายโพสต์คลิปเป็นประโยชน์จริงๆ เพราะ นี่พลาดนี่ตาย ขอสามช่าแล้ววิ่งตัดหน้าเนี่ย
ใช่ค่ะ กล้องหน้ารถคันนี้บันทึกภาพไว้ได้คุณผู้ชมดูนะคะ นี่ถนนสายบ้านเสียว อำเภอศรีเชียงใหม่หนองคาย
อืม
เด็กน่ะอยู่ริมทางเห็นไหมคะ โอ้ เด็กเนี่ยทำสัญญาณมือขอแตรสามช่า แต่มาตัดหน้ารถคันนี้ มันเป็นถนนสองเลนสวนกันนะคะ
นี่อยากจะรู้จริงๆหนึ่ง ไอ้คนต้นคิดเนี่ยใคร
อืม
สอง ติ๊กต็อกที่มีส่วนร่วมขยายผลให้มีการไปทำคอนเทนต์แบบนี้จะรับผิดชอบยังไง หกนาฬิกาสี่สิบสามนาทีเรื่องเล่าเช้านี้ช่วงหน้ากลับมาว่ากันต่อท่านผู้ชม